นี่คือกล้องติดรถยนต์ที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ได้มาแล้วครับกล้องติดรถยนต์ที่กำลังฮอตที่สุดใน TikTok ตอนนี้
งบหลักพันต้นๆแต่ได้กล้องคมชัดระดับ ทูเค
มาดูภายในกล่องกันครับห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะ ตัวนี้คือ ddpai Mini Pro ทูเค
ความคมชัด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี มีดับเบิลยู
มี
ดี อาร์ ย้อนแสงหน้าไม่มืด โหมดกลางคืน Night Vision สองจุดศูนย์ ที่สว่างกว่ารุ่นเก่า Super Capacitor ทนแดดจัดๆภายในกล่องมีแผ่นสุญญากาศมาให้ด้วย หัวชาร์จในรถ หนึ่ง อัน มี สอง พอร์ตสำหรับเสียบนะครับผม สายไฟยาว สามจุดห้า เมตร ตัวช่วยในการเดินสายไฟ ตัวกล้องที่เล็กมาก เล็กกว่าฝ่ามือ ไม่มีหน้าจอให้เกะกะ มีไมค์ลำโพงในตัว ช่องใส่ เอส ดี card และที่เสียบสายไฟนะครับผม ไปไปประกอบกันครับ เรียบร้อยประกอบง่ายมากแค่เสียบปลั๊กเข้าไปเดินสายแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ตัวกล้องสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมาะมากฮะสำหรับถ่ายคอนเทนต์ภายในรถยนต์แบบนี้ ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนระดับ ทู เค ในราคาหลักพันต้นๆที่กล้องตัวอื่นให้ไม่ได้ เขารับประกัน สิบสอง เดือนเต็มกดสั่งที่ตะกร้าเลย ส่งไวมากเลยนะ